สวัสดีครับมื้อนี้เอาบรรยากาศ การเก็บเกี่ยวของคนอีสานนะครับ มาให้รับชมรับฟังกันนะครับ คนอีสาน อาอาชีพหลักส่วนมากก็คือการทำนานะครับ ก็สิมีการ ปักข้าวดำนาในช่วงเดือนหกนะครับพอถึงเดือนสิบเอ็ด ฤดูเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะครับข้าว ได้ผลออกร่วงนะครับก็เก็บเกี่ยวพอเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาเอาขึ้นมาสีนะครับเนาะ นิสัยของคนอีสานก็คือมักซอยเหลือกัน ญาติพี่น้องทั้งหลายนะครับขัดไปซอยไปหากัน ขัดไปบ้านกันมาว่าออกมาซอยในเด้อว่าสัตว์ว่าเพิ่นก็สิพากันออกมานะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศของการสีเขา ที่ญาติพี่น้องคนในชุมชนคนในหมู่บ้านออกมาซอยกัน รวมแรงแข็งขันนะครับได้ความรักความสามัคคีบ่มีค่าจ้างเด้มีตั้งแต่ต้มไก่สู้กันกิน <laughs> ต้มไก่ตำบักหุ่ง มีเหล้ายาปลาปิ้งนะครับเนาะหาสู้กันกินตอน ตอนเสร็จแล้วนะครับเนาะ นี่ครับผู้ใดญาติหลายผู้ใด อ่ามี หมู่เบิกเพื่อนฝูงหลายก็ได้เปรียบเด้ เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่หายาก มากในสังคม ปัจจุบันนี้นะครับเนาะแต่อีสานยังคงมีอยู่ ซุมื้อนี้รถเกี่ยวข้าวหลาย แต่ว่า รถสีข้าว บัดน้อยลง แต่ว่าก็มีบางคนก็มีบางกลุ่มที่ยังอนุรักษ์รถสีข้าวไว้อยู่ คือมัน บรรยากาศมันแตกต่างกันนะครับระหว่างรถเกี่ยวข้าวกับรถสีข้าว รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิเกี่ยว ลงในหน้าแล้วก็เสร็จแล้วก็หนีไปหนีมันแต่ว่ารถสีข้าว นี่บัดนี้มันร่วมกลุ่มกันของญาติพี่น้องนะครับ ก็ทำให้มีความอบอุ่นนะครับเนาะ มีความรักใคร่สามัคคีกัน ม่วนเด้ บรรยากาศของคนอีสานม่วนตลอด <laughs> สีข้าวแล้วก็เอาหาเหล้ายาปลาปิ้งสู้กันกินนะ หาไรหนู หาปลามาต้มสู้กันกินซะแล้วนะครับชีวิตของคนอีสาน ตอนนี้ยังเป็นการอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับรถสีข้าว บรรยากาศก็ดีดี ให้ชมบรรยากาศไปนะครับเนาะ ซึ่งหายากแล้วดิ แต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่ในสังคมชนบทนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือวิถีของคนอีสานนะครับเนาะ ว่างๆก็ออกมาเที่ยวได้นะครับในช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวอากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็นสบาย นะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะครับเนาะสวัสดีครับ